นะครับก็ใส่ใบมีดนะครับ ทดลองดูใบมีดนะครับ ซึ่งใบมีดแล้วก็ผลิตขึ้นมาเองนะครับก็ ไม่ไหลนะครับ ซึ่งจะเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับทุกทุกตัวนะครับก็คือ ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วนะครับใบมีดหมดหรือว่าสึกแตกนะครับ ก็มีบริการใบมีดนะครับซึ่ง เราได้ทำนะครับผลิตเป็น ใบมีดนะครับเพื่อใช้กับ เครื่องชอปหญ้าโดยเฉพาะนะครับก็ ซึ่งรุ่นนี้นะครับรถไถขนาดเล็กจะมีสี่ใบมีดนะครับก็ เพียงพอนะครับสำหรับ การสับหญ้าที่ละเอียดนะครับ ซึ่งแรงก็น้อยนะครับก็เลยต้องใส่ใบมีดไม่เยอะนะครับก็ วันนี้ก็ทดลองดูนะครับว่าโอเคนะครับเพราะว่าเราตั้ง เป็นมาตรฐานนะครับเป็นบล็อกเดียวกันหมดนะครับซึ่งดูใบมีดนะครับก็ ผลิตขึ้นมาเองนะครับแล้วก็ไม่แพงนะครับไม่แพงเหมือนของนอกนะครับ แต่คุณภาพไม่ต่างกันนะครับ ก็รูน็อตก็โอเคนะครับ ไม่มีปัญหานะครับก็สามารถที่จะ ซื้อไปแล้วก็เปลี่ยนนะครับซึ่งเราใช้วัสดุ อุปกรณ์นะครับอย่างน็อตก็เป็นน็อตธรรมดาทั่วไปนะครับหาซื้อได้ทุกที่นะครับ อาจจะใช้สั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ จะเป็นน็อตนิ้วหนึ่งนะครับ แต่เรา ถ้าใส่นิ้วครึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ ขันแล้วก็เหลือเยอะนะครับก็เหลือแล้วก็เพื่อไม่ให้มันคายให้ไม่ให้มันหลุดเลยนะครับก็ แล้วก็ใช้เป็นตัวถ่วงน้ำหนักนะครับก็ใส่เยอะพอสมควรนะครับสิบสองตัว เราก็ลองดูนะครับแล้วก็เราทำไว้เยอะนะครับใบมีด ก็ทำไว้เพื่อลูกค้านะครับ ใบมีดมีปัญหานะครับซื้อไปก็ใส่ได้เลยนะครับรูเลยรูมันก็จะตรงกันหมดนะครับก็ อยากจะฝากไว้นะครับ ทุกตัวนะครับ ใบมีดแล้วก็เป็นพัดลมในตัวนะครับ พอใส่เสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นใบมีดนะครับสี่ตัวนะครับ ก็โอเคนะครับเป็นมาตรฐานเดียวกันทุกตัวนะครับ ถ้าเป็นรถไถนะครับขนาดตั้งแต่ สามสิบสี่แรงนะครับจนไปถึงสิบห้าแรงนะครับก็จะเป็นใบมีดตัวเดียวกันนะครับ แต่ คุณลูกค้าจะเฉพาะ แต่โครง โครงข้างหลังนะครับก็จะไม่เท่ากันนะครับเพราะว่า รถมันจะกว้างขึ้นนะครับก็ราคาก็ต่างกันนะครับก็ แต่ใบมีดจะเป็นตัวขนาดเท่ากันนะครับซึ่งเพียงพอนะครับสำหรับ ตั้งแต่สิบห้าถึงสามสิบสี่แรงนะครับ นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับซึ่งเราก็จะได้ ถอดไปใส่สีนั้นอันนี้ของลูกค้านะครับ ของลูกค้าจังหวัดน่านนะครับแล้วก็ ลพบุรีนะครับที่สั่งมานะครับ นะครับซึ่งใบมีดเราก็ผลิตขึ้นเองนะครับถ้าเป็นของนอกก็ราคาหลายร้อยนะครับเกือบพันนะครับ แต่ของเราเองก็ราคาถูกกว่านะครับครึ่งต่อครึ่งนะครับก็ ตัวหนึ่งก็ ไม่กี่บาทนะครับ แต่ คมนะครับพวกนี้รับง่ายแล้วก็คมนะครับ ทนต่อหินต่อดินนะครับแล้วก็ ต่อไม้นะครับสามารถที่จะสับ ย่อยกิ่งไม้ได้สบายนะครับก็ ตรงนี้ก็ ฝากไว้ก่อนนะครับ